ร้านเจ๊หนึ่งแซบตามปากครับ ถนนคนเดินประจวบครับ ID Line 0924956689 ครับ สวัสดีครับเจ๊หนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ขายดีเหมือนเดิมนะครับ
จ้า ต้องบอกขายยำเหมือนเดิมเนาะเราไม่
สวัสดีครับ ยูทูบเบอร์ครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ได้ขายอย่างอื่น <laughs> ได้ปูไข่ด้วย
สวัสดีครับ วันนี้ได้กี่คลิปแล้วฮะ
จะคลิปแล้วครับ
จะถึงคลิปแล้วเกือบแล้ว
เราว่าเห็นแวบๆเมื่อกี้เราก็คิดว่า
ครับ
ยูทูบเบอร์คนใหม่
อ๋อครับ
<laughs> คนหนึ่งไกลๆ
คนเดิมครับ
คนเดิมใช่ไหม เขียน เขียนไว้เลยที่บินลูก หมูยอเหลาหมูยอใช่ไหมอันนั้นอ่ะ
โอ้วันนี้มีอะไรใหม่
ไข่เยี่ยวม้าเค็มค่ะ
ไข่เยี่ยวม้าเค็ม
ปลาร้าไหมลูกปลาร้าหนึ่งชุดอันนี้ชุดนะ เอาถุงมาให้แม่แยกน้ำด้วยลูก ปูม้ากับมะม่วงมันต้องแยก
โทษนะครับคิวเยอะไหม
ประมาณ6 คิวได้ค่ะประมาณ
สั่งไว้ก่อนได้ใช่ไหมฮะ
ได้ค่ะสั่งไว้ก่อนได้
ได้ครับ
แล้วหนูก็สะดวกไปเดินนิดนึงแบบนางสาวไทยก็ได้ลูก
เป็นแฟนแล้วกัน
วันนี้มียกร้านไหมครับ ยัง
จะยกไปไหนคะเหมาไปบางเบิดเหรอ
<laughs> ใช่ ยกร้าน ยกร้าน
มีกระดาษไหมคะด้านหน้าลูกมีเลย
ได้หมด
ว่า ทำไมลูก ค่ะลูกเขียนแม่ดูแป๊บนะ
ปูม้าแซลมอน
ปูม้าแซลมอนกุ้งสดไหลบัวปลาร้าเผ็ดกลางเอาไหลบัวล้วนๆเลยนะลูกนะ
เอาใส่มะม่วงด้วย
อ่ะเลือกเอา3อย่างเลยก็ได้มาโคตรม่วงไหลบัว
โอเค
ตามนี้นะเพราะแม่จำอะไรไม่ได้ไม่ต้องใส่ชื่อโอเครู้เรื่อง
ครับ
น้ำตาล พุ่งเลยความหวานกระเด็น ใช่ลูกเหลา แม่ผสมให้เป็นเหลา ตอนแยกน้ำมาลูก ถุงแยกน้ำลูก มา ถ้าสะดวกรอจดไว้ก่อนได้ โอเคค่ะ ตอนนี้สะดวกรอก็รอก่อนเลย ลูกคิวยังไม่เยอะมาก คุณอะไรเนี่ยคุณตอบค่ะ คุณต้อยโอ้ ใช่ไหมไอ้อ้วนมันเขียนไม่ถูกแน่นะ <laughs> แล้วก็ว่าเผ็ดน้อยของสาวสวย เขาฟังอ่ะเวลาใส่เม็ดไง เราเองยังฟังเพี้ยนเลยนะอย่าว่าแต่เด็กเลย เอาช้อนไหมคะไม่ทอนค่ะ
อืม
ลูกค้าบอก บางทีฮักกันหลายรอบเลยนะ
วันนี้ลืมใส่ตัวหมู
เป็น ยังไม่ว่างเลยพี่โจมาถึงลูกค้ารุมล้อม
อ๋อ อ๋อลูกค้าแน่นมากวันนี้แต่ละร้าน
ใช่ มาถึงลูกค้ามารอแล้วก็เลยเกรงใจนั่งรอด้วยนั่งรอกดดันนั่งหน้าร้านเลยอ่ะจัดของ
เหรอ <chuckles>
แกเร็วๆสิแกอย่าคุยเยอะแกเร็วๆเลย ชื่อที่ ไม่ใช่ค่ะหนึ่งแยกน้ำไปใช่ใช่หนึ่งแยกน้ำให้นะคะ ปูมาได้ปูไข่ด้วยโชคดีนะ เปิดมา3ตัวไม่เจอไข่เลยเจอตัวแรก
ลูกค้านั่งด้านหลังได้นะครับนั่งเสือด้านหลังได้นะ น้องปูเสือให้หน่อย
บอกพี่ด้วยว่ามีอะไรบ้างปูมาเท่าไหร่หมูยอเท่าไหร่บอกดิบอกราคาด้วย เป็นโคตรม่วงกุ้งสุกนะคะ มะม่วงปะปลายใช่ไหมลูกเน้นข้าวโพดใช่ไหม พูดน้อยสมัยไหนก็พูดน้อยอยู่แค่นั้นนะไม่พูดเลย อันนี้ FC รุ่นดึกดำบรรพ์นะคะเนี่ยกินทุกอย่างที่เจ๊ทำถูกไหม
อืมครับ ตั้งแต่สมัยไหนครับ
ครั้งแรกคือชาเขียวจำได้เลยเนี่ย กินทุกวันตอนเย็น
โอ้ ตั้งแต่ขายชาเหรอ
ตั้งแต่ขายกาแฟโบราณเลยนะ
อ้าวเหรอ
ตั้งแต่น้องอยู่มอะไรมต้นเนาะไม่มปลายเลย
จดไว้ได้ครับ
<laughs> จนขึ้นมหาลัยแล้วเนี่ย อันนี้ยังไงพี่ป้าต้อยพลอยค่ะคุณพลอยอยู่ไหมคะ
เฮ้ยพอลูกค้า
พลอย
พี่ครับตอนนี้ประมาณ20 นาที
หอยแครงมะม่วงข้าวโพด ปลาร้าแยกน้ำดีกว่า
ส่งไปแล้วก็ค่อยกลับมาเอาก็ได้
เหลืออยู่4บินค่ะ ใช่ เดี๋ยวของพี่ชื่ออะไร เดี๋ยวน้องน่าจะจดได้แล้วแหละ น้องปุ๊กถุงแยกน้ำให้แม่ 70กับเท่าไหร่ลูกหมายบอกราคาแม่ดิ โอเคใช้ได้ โอ้วันนี้รู้สึกเก่งนะจะได้บัตรเติมเกมเนี่ยแต่มันคิดราคาเป๊ะๆเลยให้ป้า
<laughs> มีด้วยเหรอ เกมอะไรอ่ะ
วันนี้พ่อบอกว่าเติมเกมออนไลน์ให้แบบว่ามันเป๊ะมากคิดตังค์ไม่มีขาดเกินเลยนะ
เนี่ยเออเก่งนะมีแรงบันดาลใจ
กำลังใจ
<laughs>
ค่าบัตรนี่คือต่างหากค่าแรงอีกต่างหากนะคะ
จริงเหรอ อ้าวสรุปนี้ไม่ได้ช่วยฟรีเหรอ
ใช่ค่ากินอีกต่างหาก
พอจะบอกได้ไหมครับว่าค่าแรงประมาณเท่าไหร่ครับ
วันเท่าไหร่น้องฟุ๊กบอกค่าแรงสิ
เท่าไหร่
อันละเท่าไหร่
ฮะ
50 แล้วกินอีกเท่าไหร่
ของ50 บาท กิน50 เป็น 100
50 แล้วค่าเกมอีกเท่าไหร่
150
แล้วถ้าลูกค้าเยอะได้ทิปอีกเท่าไหร่
50ก็เป็น200พอดี
<laughs> เยอะอยู่นะ มีทิป
มีตังฝากจะเป็นหมื่นแล้วเนี่ย
จริงเหรอ
เก็บจะเป็นหมื่นแล้วครับ
เก็บดีกว่าแม่อ่ะ
ไม่ต้องครับปลาแซลมอนใส่ปลาร้าไหม
<laughs> บางทีเราไม่พอแม่ยืมก่อนนะลูก <laughs> บางทีรถน้ำแข็งมาตังค์ไม่มีเราไม่ได้กดไง
มีมะม่วงข้าวโพดไหลบัวใส่อะไรครับใส่
เรา
ก็เหรอ
3อย่างเลยเพราะเขาไม่ได้เพิ่มตังค์
ยืมก่อน
มีเงินฝาก
ยืมแล้วต้องคืนนะไม่ได้นะทวงทุกวัน
ทวงทุกวันแหละ
3อย่างเลยครับใส่ปลาร้าด้วยใช่ไหมครับ
เด็กอะ
เอาลูกอ่ะ
ได้ครับ
เป็นกำลังใจของเด็ก
เก็บประมาณ ที่คุณเลยครับ โอเคจ้าชอบมาแล้วจ้า
อันนี้เป็นข้าวโพดไข่แดงเค็มแยกน้ำ
แต่ปกติไม่รับแล้วเนี่ย ถ้าเป็นผู้ชายก็ไม่รับหรอก <laughs>
อันนี้แคชเชียร์จ้างมาค่าตัวแพงนะคะเนี่ย
เอาอันนี้เท่าไหร่อีกอ่ะคนนี้เท่าไหร่อีก
reception
จ้างมาครับ
เท่าไหร่นะ
จะให้ใส่เสื้อกล้ามนั่นน่ะ
เพิ่งจ้างมา
วันเท่าไหร่ครับ
วันละ300ครับ
300แล้วได้มีค่าอื่นอีกไหม
ไม่มีครับ
ค่าเกมอะไร
ถ้ากินมีครับถ้ากิน
ค่ากินต่างหาก100
200
200เป็น500แล้ว โอ้
เยอะ
เยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ค่าแรงร้านนี้นี่ต้องใช้เงินเป็นพันน่ะ แล้วคนหลังอีกเสื้อม่วงได้เท่าไหร่อีกโอ้
กินจะผอมเลยครับ
<laughs>
อันนั้นกินจนแบบว่า
กินจะไม่ไหว
กินจนช้างวัวล้มเลยน่ะ
จริงเหรอ เขากินได้เรื่อย
ทำงานเธอยังไม่ว่างเลยป่าคิดดูนะคะ
ๆเออ
เธอจดบินเธอวางน้ำปุ๊บเธอก็จะกินพอจดบินเสร็จเธอก็จะกินต่อ
<laughs> อ่า
น้องเอาบินไปเขียนไว้ของพี่วิค่ะพี่วิอยู่ไหมคะ ยังลูก ไปวางไว้เลย บอกให้เขาไปเดินเป็นนางสาวไทยเดี๋ยวเขาก็มาลูก สวย ตัวสวย นั่งคัดทุกวันแหละหนึ่งจะคัดไซส์เท่าๆกัน ทั้งสุกทั้งสดอะคัดหมด ไปถึงนี่ก็มานี่อยู่ทางนี้เลยไม่ต้องไปเอาที่ถาดเขาเขาจะเรียกให้เปิดตู้แล้วเราก็คัดเลย เจาะให้เลยนะแก้ว ถ้าไม่เจาะไม่ได้กินนะ กาแฟละลายทุกวันอ่ะเป็นกาแฟผงจืด ปกติไม่ใส่น้ำตาลอยู่แล้วไง ลองนี่
อุ้ยมีปลาทูทอดด้วยร้านเจ๊หนึ่ง
ปลาทูย่างค่ะยำขนมจีนปลาทูค่ะ
อ๋อขนมจีนปลาทู <laughs> นึกว่าทอดเมื่อกี้กับข้าว
<laughs> ต้องมีน้ำพริกเนาะ
อ๋อน้ำพริกปลาทูนะ
จะเข้ากับน้ำพริกปลาทู พริกลงเรือสวัสดีค่ะสามารถจดออเดอร์ทิ้งไว้ก่อนได้นะคะลูก ชื่อคุณอะไรคะ พลอยเรียบร้อยแล้วค่ะถ้ามาช้านี้เจ๊จะกินเองนะ เป๊ะไหมเป๊ะไหม20 นาที พี่หนึ่งแยกน้ำไม่ให้ไม่รู้ว่าหนูยังไงเลยแยกน้ำไว้ให้ก่อน
อ๋อมีคนถามเข้ามานะว่าสงกรานต์เจ๊หนึ่งจะหยุดหรือเปล่าไม่หยุดนะครับ
มาขายทุกวันค่ะ12 ถึง 17ค่ะหยุดวันที่ 18ถึง 23
12 ถึง 17ยาวเลย แต่18หยุดนะฮะ
8ถึง 23 หยุด
สงกรานต์มาได้เลย FC เจ๊หนึ่งแซ่บตำปากนะครับ
200 ครับ แล้วก็กุ้งสด80 บาท ใช่ครับ
เป็นถนนคนเดินไหม เป็นธรรมดา
ขายมันเป็นวันธรรมดาแบบนี้แหละ
วันธรรมดา
คนเดินก็คือคนเดินเลยพี่โจ
ครับ แต่ปีนี้เขางดเล่นสงกรานต์นะฮะ
ใช่แต่ว่าก็มาเที่ยวมาหาอะไรทานได้ปกติค่ะ
งดรดน้ำ หาอะไรทานได้ปกติ
ขอเปลี่ยนถุงมือแป๊บนึงถุงมือ แล้วพ่อไม่ถามแม่เลย ชื่อคุณพิมพ์ปะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะลูก น้องกุ้งสดข้าวโพดใช่ไหมปลาร้านะคะลูกได้แล้วค่ะ80 บาทน้องเฟลหยิบดิ
ที่ลำโพงมาแล้วไม่รีบถ่ายไว้ ลำโพงมาแล้วลำโพงมาแล้ว
จ้าเดี๋ยวให้น้องเลยนะคะ กุ้งสดไหลบัว ขาวอวบไปกว่านี้ไม่มีคือขายไหลบัวอย่างเดียว
อืมเยอะมากเนาะไหลบัว
ใช้วันละ10 โลค่ะพี่โจ
โอ้
ไม่แพ้มะม่วงเลยมะม่วง5
อืม
โลไม่หมดนะ ข้าวโพดนี่ยังปกติอยู่แต่ว่าไหลบัวเพิ่มขึ้นมาลดมะม่วงลงเลยลูกค้าทานเป็นกับไอ้นี่แทน
อืม
ทานกับข้าวโพดแทนกัน
อืม เจ๊หนึ่งไปขุดเองใช่ไหมที่หลังบ้านอ่ะ
แต่ปลูกเองไว้เป็นดงเลยค่ะ
ที่คลอง อ๋อเก่งเนาะ
ทำบึงบัวทำบึงบัว
บึงบัวใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้กำลังนิยมบึงบัว
เป็นเศรษฐกิจที่ดีนะ จากแรกๆไม่ค่อยเลย
ปูไว้ในกระถางเองใช่ไหมฮะ
หาปลูกในกระถางแล้วก็ย่ำอยู่ในนั้น <laughs> ลำผุดจำว่าย
ไหนโชว์หน่อยดิโอ
นี่เลยค่ะกุ้งสดไหลบัวกุ้งเน้นๆเลย
้กุ้งกุ้งกุ้ง เอาเลย
เป็นตอนๆเรียบร้อยแล้วไปคุณต้อยค่ะกุ้งสดกุ้งสุกปลาร้า
เป็นตอน กุ้งสุกปลาร้า
ใช่ครับ กุ้งสุกข้าวโพดไหลบัวปลาร้าค่ะ รอฟังแม่ค้าโม้เพลินๆก็ได้แล้ว เผ็ดกลางนะคะคุณต้อยจ๋า บอกไม่ลืมบอกว่าอยู่บนรถ ได้ครับฟิวมาแทนน้องก่อนเร็ว เรียกฟิวมาก่อนสิน้องเรียกฟิวมาแทนก่อนแล้วน้องก็ไป แบงค์ร้อยไปสิ ของป้าต้อยได้แล้ว เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งน่าจะใกล้แล้วมั้งคะเพราะบินเหลือไม่กี่ใบแล้ว เร็วของป้าต้อย80 บาทเร็วลูก อ้าวน้องไม่รู้นะ ไข่แน่นตัวใหญ่
อืม ใหญ่มาก
แต่วันนี้สั่งไว้ได้น้อยได้ไม่เยอะ ได้5 โลเองปกติสั่ง7 โลไง
อืม
ได้น้อยไม่เยอะ
ลาบปลาหมึก
จ้าหรือยำแซ่บหมึกไข่นะคะ
ยำแซ่บ
ข้าวคั่วเราจะคั่วเองนะคะ ทำไมไหลบัวมันช่วยผู้ชายตัดทานแล้วมีเยื่อใยนะเนี่ยไหลบัว
<laughs>
ตัดกันไม่ขาด อย่างนี้ต้องมีข้าวเหนียวนะคะ <laughs> แล้วก็หมูทอดสักนิดนึงนะ แนะนำร้านนี้นะคะเนี่ยร้านหมูทอดเงินล้านเนี่ย หมูทอดอร่อยแดดเดียว หอยแครงเผ็ดน้อย นั่นแหละร้านเดียวกันเลยหมูทอด <laughs> เดินอย่างเดียวเลยอยากไปแล้ว ยำหอยแครง
ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel YouTube ครับ ร้านเจ๊หนึ่งแซบตามปากอ่าวประจวบนะครับ อย่าลืมมาอุดหนุนแล้วก็มากดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ